ที่ประเทศไง
โอ้โห นี่ประเทศไทยจ้ะนี่บุญราคี มาอวยพรวันเกิดวุ้นเส้นละจ้ะ
เนี่ย นั่น
อวยพรเลยจ้ะขอให้แมงตายวันตายคืน
มึงพูดชัดไหมเนี่ย
เอาไอ้
มึงพูดชัดไหม
ผู้ชัดจ้ะชัดบางไม่ชัดบาง
พูดไม่ชัดกูซัดหมด เป็นคนใดพูดกันได้รอเรือเป็นรอเรือรอริงเป็นรอริง
รอลิงกระดกลิ้นทำไมล่ะลูก
ริงอยู่ในเรือ
ฮะน่ะ
นั่นไง สุดยอดหัวกะทิจริงๆโอ้เสียใจ
แหม่มาเล่นเข้า
ทุเรศว่ะ
อย่ามาพูดมากเสียใจอยู่
เสียใจเรื่องอะไรนักหนาเนี่ย
จ๊กมึงเสียใจอะไร
ไม่รู้โคตรพ่อโคตรแม่มาโดนระเบิดมั่ง
เออเอ้ยมึงไม่ต้องลองดอกเด้อ
หน้าหนูเหมือนดินน้ำมันที่ปั้นแล้วเหลวอ่ะ พ่อขอโทษ
ไปค่ะวุ้นเส้นที่รัก ถ้าวันนี้ต้องตายก็ตายครู แกขนาดนี้ชอบเหลือเกินห้องสีชมพู
เฮ้ย มี
โอกาสแม่งคุม
มีทหารคุมด่านทหารใส่รองเท้าแตะ
กินกาแฟกะให้แข็งที่อื่นเสือแข็งตาตา
ถ้าเกิดภาพนี้หลุดไปนี่คือภาพ เอ ไอ นะครับไม่ใช่ตัวจริงนะครับ
นี่มึงยังหวังพึ่ง เอ ไอ อีกเหรอเนี่ย
ภาพ เอ ไอ ไม่ใช่จริง เออ
มึง
ใช่ตรงตาควายเขาบอกว่ากับระเบิดเยอะแล้วขอกับข้าวมั่งได้ไหม ส่งให้ทหารเราด้วย
โอ้คุณเซนหิวแท้ๆเลย
ส่งให้ทหารเราด้วย
หัวสีเสียทรง
นั่นนั่นทหารส่วนตัวเหรอ
อย่าพูดมาแล้วยิงอภิจีใส่แม่
หน้าตามันยอดรักเหมือนกันนะ
มามาเน็ตบอก มาเน็ตฝากบอกทหารเราด้วยว่าเอ่อตอนนี้อย่าเพิ่งออกจากตาควายกับระเบิดเต็มบอกไว้บอกทหารด้วยนะ
ได้ได้
เออ
ปล่อยแม่งให้อดตราอยู่ในปราสาทไอ้สตรีน เสือกโง่วางไว้ทั่วปราสาทแล้วออกไม่ได้ อดอยากก็มาขอครู
นี่ นี่เดินอยู่แนวหน้าปลอดภัยดี
โอ้ยโซเชียล
อุ้ย
ป้าโซเชียล
ปลอดภัยดี
อัปเดตอัปเดตช่องชายแดน
ปลอดภัยดีนี่อยู่กับวุ้นเส้น
กลัว
ปลอดภัย เดี๋ยวก็กระบาดแล้ว
เลิกกลับบ้าน
โอเคโอเคเดี๋ยวยิงแป๊บหนึ่งนะ
โอ้ตั้งกล้องด่าเออเอา
เอาละไอ้เติ้ลพอแล้วเดี๋ยวรถคุกมารับกู
อัปเดตช่องชายแดน Official
โอ้โห
นโมตัสสะภะคะวะโตนะโมตัสสะภะคะวะโต
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย โอ้โห
นะโมตัสสะภะคะวะโต
มีหรือว่าโอ้โหสำเนียงใช่เลย
พอแล้ว
ไม่มีใครดีเลยลงเนี่ย
ไอ้หุ่นไวสุดเลยนะ
มึงนั่งเลยวุ้นเส้น
เอาให้ตายแล้ว เฮ้ย
อีดอก อีดอก ไม่ใช่ระเบิดฟ้าผ่า แหมมึงนี่หลบไปนะ
เฮ้ยตกใจ
ระเบิดลงนะทุกคน
เฮ้ยกูตกใจจริงนี่
ระเบิดลงแต่ปลอดภัยดี ตายกู
นี่ระเบิดลงมึงยังอัปเดตเลยก็เด้อ โอ้โห